เดี๋ยวมาดูนี่พี่น้องข้าวต้มรสปลาหมึกผัดฉ่าพะนะ ไม่เคยกินด้วยนี่ แซ่บใช้ได้อยู่พี่น้องเพราะแกคัดได้นี่ ถ้าเป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศเนาะคันอยากรสชาติประมาณนี้เออจิตจ้านหน่อยสิ ได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะ ย่านพ่ออิ่มพี่น้อง ก็เลยเพิ่มหมูเพิ่มเข่า หลายบทวันนี้ <laughs> โลภมาก มีเห็ดมีอะไรก็ใส่ไปนี่ มีพริกกับใบมะกรูดนี่ เพิ่มรสชาติเนาะเรามีอยู่จ้ะแล้วก็เลยใส่เข้าไป เออเนาะ ข้าวต้มรสปลาหมึกผัดฉ่า กลายเป็นข้าวต้มหมูเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปาริดามีผักอะไรก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่หมูบดด้วย เออ มันบ่อิ่มพี่น้องมันมันหน่อยโพดแค่อยากลองชิมเฉยๆเพราะว่าอัน ลูกเขาซื้อไว้จ้ะเขาให้มาก็เลยเออชิมดู ช่วงนี้ฝนตกด้วยพี่น้องตั้งข้าวอึมครึมอีกแหละ ก็เลยว่าโอ้ยอยากกินข้าวต้มแล้วพอดีไปเจอเอ็น ก็เลย ลองจัดมาชิมดิว่าจ้ะ พอใช้ได้เลยพี่น้อง แต่ว่าไปแล้วว่ามันมันมันได้น้อยอะจ้ะ มันได้น้อยรสชาติมันใช้ได้เลย ก็เลยเอาข้าวมาเติมอีก อืมเอาข้าวมาเติม มีพริกมีใบมะกรูดก็ใส่ไป อืม หมูบดอีก อืม เอ็ม ซองสำเร็จรูปแบบนี้น่ะ นึกถึงตอน เวลาไปอยู่ต่างประเทศเนาะมันจะหิวอาหารไทยอ่ะ ไปได้ว่ามันแก้ขัดได้เลย อืม ข้าวต้มยังร้อนอยู่จ้ะ ตักหลายไม่ได้ ไม่ได้ขยันหามารีวิวดอกพี่น้อง ลูกก็ซื้อไว้ ก็เลยแบบแม่เอาไปกินไหมเนี่ยหนูมีเยอะนั่นนู่นนี่เออแล้วก็ขนออกมาหมดเลย อืม ถ้าหิวนี่คือแซ่บแหละพี่น้องแต่สำหรับเราคนไทยอยู่ในประเทศไทยแบบนี้เนาะ ถ้าได้สำนีก่อน เออพอใช้ได้อยู่นะพอใช้ได้อยู่จ้าจริงๆนะ อืม มันก็ทำเป็นปลาหมึกแห้งตอนน้อยๆให้อยู่เด้ อืม มันต้องไปดูว่าซองหนึ่งมันจักบาท ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเองบ่รู้ได้ซองจักบาท อืม อืมก็มีปลาหมึกให้อืม กินอาหารเหมือนเล่นหมอข้าวหมกแกงนะพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บข่อยแล้วเนี่ยก็เติมน้ำปลาเติม พริกเติมใบมะกรูดไหม อืม เติมหมู เอ้ยร้อนอยู่จ้ะ ลาไปก่อนด้วยพี่น้องช้าก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อนฮะ เดี๋ยวค่อยไปได้จะค่อยๆกินไป ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชมน่ะอืม เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.